บทสวดที่16 ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะ เมยะ นัปปาติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะ หีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุภะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรัตเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขะเต มุนีติ ผู้พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่17 อาภิณหปัจจะเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ชะรัง อะนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิง อะนะตีโต เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้ มะระณะธัมโมมะหิ มะระณัง อะนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือ ว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกังวาตัสสะ ยาทายาโท ภาวิสสามิ เราจักทำการอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังหัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดที่18 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวะเน อนาถบิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตตะระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลิกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริวิตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิสังสา ปฏิกังขากะตะเม เอกทัสสะสุขังสุปฏิสุขัง ปภิวุชติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสานังปิโยโหติ อมนุสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะสะ อัตถิ วาวิสังวาสัทธังวากามติภูตะ ภูวะตังจิตตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุภโห กาลังกะโรติอุตริงอัปปะ วิชันโต พรหมโลกาปะโคโหนติ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลิกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริ วิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมเอกาทสานิสังสา ปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัต ถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัต ตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพ ปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหา รันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิตัสสหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพอนิยาอเวลาอภยปชาสุขิย อนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพ อนะริยาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตานังปริหา
ขอมะนาวหน่อยพี่
รันตุติ อิเมหิตัสสะหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชา สุขิยตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัทธาอเวลาอภยปชาอนิคาสุขิยตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะสัท